สบายดีและสวัสดีเนาะพี่น้องเนาะ มากินข้าวนำบ่าวอามพี่น้อง นึ่งกระเพาะหมูพี่น้อง บ่แม่นนึ่งกระเพาะหมูนะ อบกระเพาะหมู ข้างในเนี่ยเฮาสิเอาเนื้อมัน สิเอาเนื้อหยัง เฮาใส่ปรุง ใส่กระถอกกระเทียม ใส่ทุกอย่าง ใส่เครื่องเทศยัดเข้าไปในพี่น้อง แล้วก็มานึ่งมัน มาพี่น้อง แจ่วก็มี แจ่วก็แจ่วส้มพี่น้อง แจ่วส้มพริกน้ำปลา แล้วก็ใส่น้ำมะนาวหน่อยหนึ่งพี่น้อง มันน้ำตาลหวานๆ ผักกับผักกันจอง แล้วต้นหอมผักชี หมากกระถิน บ่มีหยังหลายพี่น้อง มา ลองเลยพี่น้อง ข้าวเหนียวพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ลองก่อนเด้อพี่น้อง หิวข้าว ฮ้อนนะพี่น้อง ข้าวก็ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อนได้ใจ มีครบมื้อนี้ นำมะตุมก็มี ผู้เดียวคือเก่า อยู่ห้องคือเก่า แซ่บๆ ลองดูนะ กึดๆ พี่น้อง สิผ่ากลางเลย มาลุ้นกันพี่น้อง บ่ หอมกุน เห็นบ่พี่น้องนี่ เห็นบ่ เห็นบ่บาดนี่ หอมบ่บาดนี่ นี่ ข้างในก็มีเนื้อ มีซี่โครงมันพี่น้อง เนื้อติดมัน ครบชุด ใส่เครื่องเทศนี่ เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง โอ้ย หอม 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 พี่น้อง หอม อยากลองเด้ เป็นไงรสชาติ ลองก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ใส่และสอน โอ้ย นี่เห็นบ่ แซ่บ <laughs> แจ๋ว <laughs> คือแมวพี่น้องเนาะ แจ๋ว กระเพาะหมูเนาะ ข้างในใส่ฮุบเครื่องเด้อพี่น้องเด้อ จ๊ะเอ๋ บ่าวอามทาเสือนี่สุดยอดแล้ว ได้ใจ เผ็ดได้ใจเด้อ วัยรุ่นคืนแล้วนำมะตูม จวดพี่น้องจวด ชิ้นใหญ่ๆ พี่น้อง ข้างในมัน ผักกันจ่อง ผักกันจ่องนี่มันปิ้งมาพี่น้อง มันย่างมาก็มันตำมันแซ่บ แซ่บคือแจ่วเผ็ดนี่แหละ ใหญ่ๆ พี่น้องเบิ่งนั่นนะพี่น้องเนาะ จิ้มใส่น้ำจิ้มแจ่วหวาน ส้มๆ นิดนึง แซ่บเด้ ลองเฮ็ดกินเด้อพี่น้องเด้อ ซื้อกระเพาะหมู ซื้อเนื้อหมูซื้อโครงหมู มาซอยซอยซอยเลยเป็นตอนเป็นตอนนะครับ ตำเครื่องดอกเครื่องเทศแล้วก็ ปรุงทุกอย่าง กระเทียม ก็คือเอาอบเนี่ยใส่ทุกอย่างแล้วก็มียัดยัดข้างในเนาะใส่ทุกอย่าง มันหนึ่งมัน ปิ้งก็ได้นึ่งก็ได้แต่บ่าวอามสิมักนึ่ง บ่าวอามนึ่งเกือบชั่วโมงได้พี่น้อง มาลองเฮ็ดกินบ่ยากพี่น้องจะแซ่บนี่ ปีกมันได้นิดหนึ่ง เอาวะ คำใหญ่ๆนี่อามชอบ กระถินหรือเกษตร แป๊บหนึ่งนะพี่น้อง ไปเอาน้ำก่อน น้ำยังหลุนแล้ว มีสองน้ำ น้ำใสกับน้ำเหลือง ตายเอาไปทายถืก ได้รางวัล ว่าเล่นว่าเล่นทายเอาได้พี่น้องเด้อ แทงทาทาแทงแทงแทง น้ำเหลือง สวัสดีครับ บายครับ